ในบทที่สามนี้ครับเราจะพูดถึงการนำ เอส ดี จี ไปปฏิบัติในท้องถิ่นนะครับ ซึ่งหัวข้อย่อย สอง หัวข้อก็คืออันที่หนึ่ง เราจะดูว่า เอส ดี จี เนี่ยมีความสอดคล้องกับการพัฒนาท้องถิ่นอย่างไรนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือว่าเราจะดูว่า เอส ดี จี จะไปเชื่อมกับโครงการที่มีอยู่แล้วอย่างไรได้บ้างนะครับ อันแรกเลย เวลาเราพูดถึงการพัฒนาท้องถิ่นหรือชนบทเนี่ยเรามักจะพูดถึงการพัฒนาภาคเกษตรเนาะ อันนี้คือเป็นแบบเบื้องต้นเลยนะครับ อันนี้ก็เลยอยากจะขยายความนิดนึงว่าในตัว เอส ดี จี เองเนี่ยมันมีการพูดถึงจุดเป้าหมายย่อยที่พูดถึงการ พัฒนาภาคเกษตรอยู่เหมือนกัน อยู่ในโกที่สองนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Zero Hunger นะครับ หรืออาจจะพูดได้ง่ายว่าเป็นเรื่องของการขจัดความอดอยากแล้วก็สร้างความมั่นคงทางอาหาร ในโกนี้ครับมีทั้งหมด แปด target นะหรือ แปด เป้าหมายย่อยนะครับ โดยแบ่งเป็น outcome target นะหรือว่าเป้าหมายย่อยที่มุ่งผลลัพธ์เนี่ย ห้า เป้าหมายนะครับ ก็คือ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดห้า แล้วก็เป็นเป้าหมายย่อยที่พูดถึงกลไกการขับเคลื่อนอีก สาม เป้าหมายย่อยก็คือ สองจุด เอ ถึง สองจุด ซี นั่นเองนะครับ สำหรับในในส่วนที่เป็น outcome target เนี่ย ห้า เป้าหมายนี้ก็จะประกอบด้วย สองจุดหนึ่ง ครับ การยุติความหิวโหยและการเข้าถึงอาหารปลอดภัยนะ สองจุดสอง คือการยุติภาวะทุพโภชนาการทุกรูปแบบนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นด้านสุขภาพมากกว่าเนาะนะครับ สองจุดสาม ครับ เรื่องของการเพิ่มผลิตภาพแล้วก็รายได้ของผู้ผลิตอาหารรายเล็กนะครับ ซึ่งอันนี้รวมไปถึงการเข้าถึงปัจจัยการผลิต รวมไปถึงการสร้างงานนอกภาคเกษตรด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยส่วนนี้จะจะเป็นประเด็นที่โยงเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินแล้วก็อาชีพของคนชนบท สองจุดสี่ ครับ พูดถึงระบบการผลิตอาหารที่ยั่งยืนแล้วก็ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าจะเป็นความท้าทายของเกษตรกรไทยในอนาคตนะครับ แล้วก็การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเนี่ยน่าจะต้องคิดถึงประเด็นนี้มากขึ้น แล้วก็ สองจุดห้า ครับ พูดถึงการรักษาและใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางพันธุกรรมในไร่นานะครับ ซึ่งส่วนนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ คนยังไม่ให้ความสำคัญมากนักนะครับ แต่ว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ต่อการ รักษาความหลากหลายทางชีวภาพ แล้วก็จะทำให้ผลผลิตในการเกษตรเนี่ยสามารถปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอนาคตได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีถ้าเกิดเรามีพูของพันธุกรรมมากพอเนี่ย เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป เช่น อากาศร้อนขึ้น หรือมีน้ำเค็มบุกเข้ามานะครับ เราก็อาจจะไปหยิบจับเอาพันธุกรรมของพืชพันธุ์ที่มันมีอยู่แต่เรายังไม่ได้ใช้เนี่ยมาผสมให้กลายเป็นพืชพันธุ์ใหม่ ที่ทนอากาศร้อน ทน น้ำเค็มได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับสำคัญมาก ส่วน สองจุด เอ เนี่ย เราพูดถึงการลงทุนและการวิจัยในภาคเกษตรกรรม สองจุด บี พูดถึงการป้องกันการกีดกันและการบิดเบือนทางการค้าในตลาดโลก แล้วก็ สองจุด ซี พูดถึงการเข้าถึงข้อมูลของตลาดอาหาร และก็การกำจัดความผันผวนของราคาอาหารนะครับ ประเด็นในเชิงกลไกขับเคลื่อนก็จะพูดถึงเรื่องของงานวิจัย เรื่องของตลาด เรื่องของการค้านั่นเองนะครับ อันนี้เป็นประเด็นด้านการเกษตรกรรมที่ผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของการพัฒนาท้องถิ่น การพัฒนาชนบทนะครับ ดังนั้นก็อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ตรงเลยกับเรื่องของการพัฒนาชุมชนเนี่ยคือข้อ สิบเอ็ดนะ คนมักจะมองข้อ สิบเอ็ด เป็นเรื่องของเมืองนะ แต่จริงๆแล้วข้อ สิบเอ็ด คือเรื่องของการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ทั้งขนาดของเมืองก็ดีหรือของชุมชนก็ดีนะครับ ซึ่งในข้อนี้เนี่ยมีเป้าหมายย่อยทั้งหมด สิบ เป้าหมายย่อยนะครับ สิบ target มี เจ็ด target นะครับ เป็นประเด็นในเชิงผลลัพธ์นะ เป็นเป้าหมายย่อยเชิงผลลัพธ์ แล้วก็อีก สาม target เป็น เป็นประเด็นในเชิงของการขับเคลื่อนนะครับ ในเชิงผลลัพธ์เนี่ยเรากำลังพูดถึง สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ทำให้คนเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้นะ แล้วก็การจัดการกับชุมชนแออัดนะครับ ดังนั้นโครงการประเภทบ้านมั่นคงนะครับ หรือโครงการที่พัฒนาที่อยู่อาศัยให้ให้กับคนยากจนเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่อง โก สิบเอ็ด แล้วก็เป็นผมเข้าใจว่าเป็นประเด็นสำคัญในการพัฒนาชุมชนหลายๆที่ด้วยนะครับ สิบเอ็ดจุดสอง ครับ การพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งสาธารณะที่ยั่งยืนและครอบคลุมสำหรับคนทุกกลุ่ม อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นประเด็นหลักในเมืองนะ แต่ในจริงๆแล้วในในทางของการพัฒนาชุมชนเอง เราก็อาจจะคิดเรื่องนี้สักหน่อยก็น่าจะดีนะ ทำยังไงทำให้การคมนาคมมันปลอดภัยนะครับ แล้วก็ทุกคนสามารถเข้าถึงการพัฒนาเข้าถึงโอกาสได้ทั่วถึงกันมากขึ้น สิบเอ็ดจุดสาม การพัฒนาเมืองที่ครอบคลุมยั่งยืนบูรณาการและมีส่วนร่วม ข้อนี้จะเน้นไปที่เรื่องของการมีส่วนร่วมของผู้คนในการร่วมกำหนดทิศทางของเมืองและชุมชน ดังนั้นถ้าเราพูดถึงในบริบทชุมชนเนี่ย เรากำลังพูดถึงการที่คนมามีส่วนร่วมในการ ร่าง แผนพัฒนาท้องถิ่น แผนพัฒนาชุมชน แผนพัฒนาตำบลอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ ครับ ปกป้องและคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติของโลกเนาะ การพัฒนาชุมชนก็มีทั้งส่วนที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมด้วยนะ สำคัญทีเดียว อยู่ตรงนี้แหละครับ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ แล้วก็ถ้าพื้นที่ใดมีมรดกทางธรรมชาติด้วย เช่น พื้นที่แรมซาไซต์ พื้นที่อนุรักษ์ของยูเนสโก อะไรแบบนี้ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในข้อ สิบเอ็ดจุดสี่ ด้วยนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า ครับ พูดถึงการลดจำนวนการตายและความสูญเสียจากภัยพิบัติเนาะ การป้องกันตัวเองจากน้ำท่วมน้ำแล้ง การเยียวยา การป้องกันเนี่ยก็อยู่ในส่วนนี้ด้วย ซึ่งชุมชนหลายพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยก็กำลังดำเนินการปรับตัวนะครับกับภัยพิบัติเหล่านี้อยู่ สิบเอ็ดจุดหก ครับ ลดผลกระทบทางลบของเมืองต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพอากาศ แล้วก็การจัดการของเสียของเทศบาลนะครับ จริงๆแล้วข้อนี้จุดสำคัญคือเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะคือเรื่องของมลพิษทางอากาศ ซึ่งจริงๆแล้วมีสาเหตุจากทั้งในเมืองก็คือจากรถยนต์นะครับ แล้วก็ส่วนที่เกิดขึ้นจากการเผาในที่โล่งนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเผาป่าหรือการเผาพื้นที่ทางการเกษตรก็ตามนะครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครับ พูดถึงการเพิ่มพื้นที่สาธารณะสีเขียวที่ปลอดภัยครอบคลุมและเข้าถึงได้ทุกคนนะครับ อันนี้คือ outcome target ของ goal ที่ สิบเอ็ด ดังนั้นเนี่ยการพัฒนาชุมชนเนี่ยมันก็ต้องครอบคลุมประเด็นเหล่านี้เนาะนอกจากประเด็นทำมาหากินเรื่องเกษตรแล้ว ยังต้องมาดูเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของผู้คนด้วย ที่อยู่อาศัยการคมนาคม การมีส่วนร่วมพื้นที่สาธารณะ นะความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในเชิงกลไกขับเคลื่อนครับควรจะต้องมีการสนับสนุนความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมระหว่างพื้นที่เมืองรอบเมืองและชนบท ควรจะมีการเพิ่มจำนวนการตั้งถิ่นฐานที่ลดผลกระทบ และรับมือกับภัยพิบัติได้ดีนะครับ แล้วก็ควรจะมีการสนับสนุนเรื่องอาคารยั่งยืนและทนทานที่ใช้วัสดุท้องถิ่น ในการดำเนินการนะอันนี้ก็คือ ประเด็น ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชนใน goal ที่ สิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือสอง goal ที่เรียกว่าเกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชนแบบค่อนข้างตรงไปตรงมานะแต่อย่างที่เรียนไปตั้งแต่ โมดูลก่อนหน้านี้นะครับ เอส ดี จี แต่ละข้อเนี่ยมันแยกจากกันไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยการพัฒนาข้อ สิบเอ็ด เองจริงๆแล้วเชื่อมโยงกับ เอส ดี จี แทบทั้ง สิบเจ็ด ข้อเลยทีเดียว ไล่ตั้งแต่เช่น goal ที่หนึ่งเนาะ การลดความยากจนเนี่ยเกี่ยวพันโดยตรงกับเรื่องของ การมีที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็การคมนาคมขนส่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ ลองนึกดูว่าถ้าเกิดคนจนสามารถเดินทางได้ไกลกว่าเดิม ในราคาที่ต่ำกว่าเดิม เขาจะมีโอกาสทางเศรษฐกิจในการหางานมากขนาดไหนถูกไหมนะครับ นี่ยังไม่นับเรื่องของการเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานเช่นน้ำประปาไฟฟ้า ซึ่งจริงๆก็ช่วยลดความยากจนด้วยถ้าต้นทุนมันต่ำพอเนาะ การพัฒนาการเกษตรกรรม อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับชุมชนอย่างที่เรียนไปแล้วเมื่อครู่นี้นะครับ เรื่องของเมืองที่ดีเมืองที่ยั่งยืนเนี่ยยังช่วยทำให้สุขภาพของคนดีขึ้นด้วยเนาะอย่างเช่นการที่เรามีระบบคมนาคมขนส่งที่ดีก็ช่วยลดอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งก็อยู่ในโกที่สามนะครับการเข้าถึงการศึกษาจะทำได้ง่ายขึ้นมากๆเลย ถ้าเกิดเมืองมีความปลอดภัยใช่ไหมแล้วก็มีการขนส่งที่ทั่วถึงนะครับ การมีงานที่ดีนะครับ การลดความเหลื่อมล้ำ การจัดการขยะ นะหรือกระทั่งการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยก็โยงกับเรื่องของการพัฒนาเมืองให้ยั่งยืนเช่นกันนะครับ และต้องไม่ลืมว่าในการจัดการเมืองเองเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมาภิบาลเรื่องความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย การไม่คอร์รัปชันใช่ไหมหรือกระทั่งสุดท้ายเรื่องกลไกขับเคลื่อนเนี่ยก็ยังโยงกับเรื่องของการเข้าถึงเทคโนโลยี ไอ ซี ที เรื่องของการเก็บข้อมูลนะครับ การสร้าง partnership นะการสร้างความร่วมมือระหว่างภาคส่วนเพื่อการขับเคลื่อนเมืองด้วย ดังนั้นเนี่ย ประเด็นเรื่องเมืองเรื่องเดียวนะประเด็นเรื่องการพัฒนาชุมชน เรื่องเมืองนะครับมีความเชื่อมโยงกับ เอส ดี จี ทั้งหมด ทั้ง สิบเจ็ด ข้อเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะสรุปในหัวข้อ สามจุดหนึ่ง นี้ไว้ตรงนี้ว่า เวลาที่เราพูดถึงความเชื่อมโยงระหว่าง เอส ดี จี กับการพัฒนาชุมชนเนี่ยเราต้องมองให้บูรณาการเนาะเห็นความเชื่อมโยงระหว่าง โก สิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นโกหลักของการพัฒนาชุมชนกับโกอื่นด้วยนะแล้วก็ทำให้การพัฒนาชุมชนของเรามีความบูรณาการแล้วก็ส่งเสริมความยั่งยืนอย่างครอบคลุมนะครับ